สวัสดีครับ ชาว Arduino นะครับ วันนี้มาดูนะครับว่าเราจะทำอะไร นะครับ ตอนนี้เป็นการควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็น tachometer ไว้ควบคุมจริงนะครับ ซึ่งที่เราใช้วันนี้อุปกรณ์มี Arduino Uno นะครับ ไอ สแควร์ ซี LCD นะครับ ไอ อาร์ นะครับ ไอ อาร์ Sensor นะครับ แล้วก็ PWM to Voltage นะครับ แล้วก็ Novem Inverter มอเตอร์ สาม เฟสนะครับ พันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ต่อ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะควบคุมกันยังไงบ้างอ่ะ Start Stop ด้วยสวิตช์นะครับ ก่อนในการทดสอบโปรเจกต์ ตอนนี้นะครับดูที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยววัดรอบนะครับเป็น RPM นะครับ แล้วก็ reference อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์สั่งมาแล้ว maximum ของ Novem อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ เราต้องการควบคุมที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่ก่อน start ก็คือทำให้ overshoot ขึ้นก่อนนะครับ แล้วถอยลงมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยครับ เรามาดูกันนะครับ สตาร์ทแล้ว มอเตอร์หมุนแล้วครับ เห็นไหมฮะ ไอ อาร์ ทำงานแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ พันแปดร้อย รอบนะครับ แล้วก็ถอยลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เรามาดูที่หน้าอินเวอร์เตอร์ครับ เฮิร์ตซ์นะครับ ห้าสิบห้า เรา set up ไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ พันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ สุดท้ายจะมาจบที่ ประมาณไม่เกิน พันห้าร้อย รอบนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถอยลงมาเรื่อยๆกำลัง tune up profile เรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเฮิร์ตซ์ที่วัดได้จาก Novem นะครับ ลิงก์กันเราจะได้ดูว่า ปกติอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้จะไม่สามารถมี tacho มี tacho ควบคุมนะครับ tachometer ตัวนี้ จะใช้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ นับ RPM เห็นไหมฮะ แล้วก็จะใช้ควบคุม สมมติว่าเกิดมี load หรืออะไรก็ตามมอเตอร์จะรักษาระดับรอบไว้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง set up พารามิเตอร์อะไรของอินเวอร์เตอร์เพิ่มเติมเลย ใช้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ เป็นการควบคุมมอเตอร์นะครับ ควบคุมรอบมอเตอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ไฟดับหรือ controller start จากศูนย์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ถอดตัวนี้นะครับ ดับ controller นี่ดับแล้ว เราจะคงรอบไว้ที่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์เห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้รอบว่าเท่าไหร่ เมื่อกี้เราสตาร์ทจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลงมา แต่ทีนี้ดูนะครับ ตอน start up ขึ้น ปึ๊บ on ละ ปึ๊บ ค่อยๆขึ้นนะครับ ดูดูรอบเฮิร์ตซ์ของมอเตอร์ครับ จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเฮิร์ตซ์ของมอเตอร์ก็จะค่อยๆขึ้น เห็นไหมครับ ค่อยๆ up ขึ้นไปจนถึง อย่างที่บอกว่า set point ของมอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมฮะกำลัง up scale ขึ้นเรื่อยๆ ครับ อ่า เห็นไหมฮะ ห้าสิบอ่า อันนี้ผมตั้งไว้ไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับ ให้ให้ให้ controller ได้ทำงานและทำงานเป็น linear นะครับ รักษาไม่ว่าจะขึ้นหรือจากลงขึ้นจะขึ้น จากรอบต่ำไปรอบสูง หรือรอบสูงมารอบต่ำก็รักษาได้นะครับ ตามสเปค เดี๋ยวจะทำ test load ไปแล้วครับ เห็นร่องรอยไหมฮะ พอดีถ่ายคลิปคนเดียว test load ไม่ได้นะครับ เป็นโปรเจกต์ควบคุมมอเตอร์ครับ โดยใช้ Arduino Uno นะครับ โอเคนะครับ